คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ Re-Topology นะครับในคลิปนะครับจะเป็นคลิปประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆในคลิปเนี่ยจะเป็นอธิบายเรื่องของการ Retopo นะครับว่าส่วนของใบหน้าเนี่ยเราควรจะมีการวาด loop ยังไง อย่างเช่น loop รอบตา รอบปาก รอบร่องแก้มต่างๆ เป็น loop หลักๆ ที่เราควรจะมีนะครับเวลาเราวาด retopo เราควรจะวาด loop พวกเนี้ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาทำการเชื่อมรอยต่อนะครับเพราะว่าถ้าเราวาดไปเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะงงนะครับว่าควรจะไปวาด loop ไหนอะไรยังไง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว retopo ที่ผมทำการ retopo เองนะครับทีละแผ่นทีละแผ่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มันมี loop ที่ถูกต้องนะครับก็จะอธิบายเรื่องการใส่ edge loop เข้าไปว่าเวลาเรามี loop ที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเราใส่ edge loop ต่างๆเข้าไปเนี่ยมันก็จะวนรอบตัวของมันเองนะครับทำให้เส้น สามารถเพิ่ม detail เพิ่มอะไรได้นะครับตัวนี้ผมก็ทำการ เพิ่มเป็น cam view นะครับที่เป็นเหมือน ตัวข้างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้ เราสามารถหมุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็น reference ได้ ถัดมาผมก็ใช้การใช้สีนะครับ ในการแบ่งกรุ๊ปนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้การ retopo หรือการ ZRemesher เนี่ย ถ้านักเรียนที่เรียนกับเราเนี่ยจะเห็นว่าเราพยายามแบ่งกรุ๊ปมันแบ่งกรุ๊ปสีเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วค่อยทำการ ZRemesher มันจะได้ wireframe ได้ loop ที่ถูกต้องตามตัว กรุ๊ปสีต่างๆ มากกว่าเราไปใช้ ZRemesher Guide นะครับ ZRemesher Guide เนี่ยปัจจุบันผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่า ZRemesher Guide เนี่ยเป็นการ auto ตามเส้นจริงๆ แต่แบบเนี้ยเราสามารถ fix ตัว wireframe เราได้ว่าเฮ้ยเราต้องการขอบอยู่ตรงนี้นะ ขอบเสื้อผ้าเราอยู่ตรงนี้นะ หรือเราต้องการจะทำขอบคมๆต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้การแบ่งกรุ๊ปสีต่างๆเนี่ยเข้าช่วยได้ในการ ทำงานนะครับ จะมีการใช้ปลั๊กอินชื่อว่า Polygroup It เข้าไปช่วยด้วยในการแบ่งสีนะครับ พอได้ตัวเส้นสีกรุ๊ปต่างๆ ตามที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าเราควรจะวาดยังไงนะครับ พอเราวาดมาเนี่ยมันจะมีการแบ่งสีตาม loop ต่างๆ ที่ถูกต้องและพอเรา ZRemesher ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำการแบ่งตามสีที่เราทำการวาดไว้นะครับ แบ่งสัดส่วนไว้เนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็น wireframe คร่าวๆแบบนี้นะครับwireframe พวกนี้ก็เช็คดูว่าเวลาเราใส่ loop หรือลบ loop ต่างๆเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ เรื่องของ shape เนี่ยเดี๋ยวเรามีการไป projection ต่อนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยใน ZBrush เราสามารถใช้ ZModeler ในการปั้นหรือลบ face ลบจุดลบ edge อะไรเงี้ยได้ปกติแล้วนะครับ เหมือนโปรแกรมมายาอะไรทั่วไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครศึกษาเรื่อง ZModeler คล่องๆเนี่ยเราสามารถวาดเส้น wireframe ขึ้นมาใหม่ ลบเส้น ลบจุดอะไรต่างๆเนี่ยจนมันได้เป็น loop ที่ถูกต้องได้ พอได้ loop ที่ถูกต้องมานะครับ ถัดมาเราก็มาดัดตัว wireframe ของเราเนี่ย ที่เรา auto มาเนี่ยให้เข้ากับ shape ตัว high ของเราตัวความละเอียดสูงของเราที่เราปั้นอาจจะปั้นด้วย Dynameshed มานะครับที่มันยัง wireframe ไม่สวยเนี่ยเราก็ทำวิธีเนี้ยแล้วก็ทำการ projection เข้าไปหาตัว wireframe ตัว detail ที่เราปั้นมาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้ตัวนั้นน่ะมี wireframe ที่ดีขึ้น แล้วก็มี detail จากตัวเก่าด้วย นะครับถัดมาผมก็มีการทำให้ advanced ขึ้นไปอีกก็คือโดยการเอาตัวเนี้ยตัวที่เราทำการ retopo ไว้แล้วเนี่ยครับแบบ auto นะ ออกไปทำการแก้ไขเส้นในโปรแกรม 3D Coat ใครที่ใช้มายาก็เอาออกไปมายาได้ หรือใครใช้ Blender ก็ เอาไปทำการ retopo ใน Blender ได้ ในส่วนที่เราต้องการแก้ไขก็มีอย่างเช่นพวกตาที่อยู่ข้างในที่เรารู้สึกว่าเส้นมันแปลกๆเนี่ยเราก็แก้ไขแค่เฉพาะส่วนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น loop ที่เราทำมาถูกต้องแล้ว เราก็ไม่ต้องไปแก้มันนะครับ ส่วนไหนที่มีการเสียนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะมา แก้ไข manual ด้วยวิธีนี้เพิ่มเติมเข้าไปแค่เฉพาะบางจุด ไม่ต้องวาดใหม่ทั้งตัวแล้วนะครับ จากนี้ มันก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานขึ้นได้ ในกรณีที่แบบเราอยากจะ ทำงานเร็วขึ้นก็ลองเอาวิธีนะครับ ไปลองปรับยุกใช้ดูนะอย่างเช่นรอบปากเนี่ยมันมี loop นิดๆหน่อยๆที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ถูกนะ ก็ทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถใช้ insert edge loop เข้าไปได้เพื่อเพิ่มวงรอบในส่วนที่เป็น detail ของเราหรือจะวาดเส้นขึ้นมาใหม่ แบบนี้เลยก็ได้เฉพาะบางจุดนะครับ ก็จะมีการอธิบายเรื่องของเส้น wireframe เวลาเราลบควรจะลบอะไรยังไงด้วยนะครับในคลิป หรือจะวาดแบบตรงไหนที่เป็นการขอบคมๆเราก็สามารถวาดเส้น wireframe แบบนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาได้ หรือตรงไหนที่เราถ้าเรารู้เนี่ยรู้วิธีการวาดแบบถูกต้องมาก่อนแล้วเนี่ยการ auto เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเรา auto มาตรงไหนที่เรารู้สึกขัดใจเราก็มาแก้ไขซะนะครับ loop ไหนที่ผิดก็ทำการแก้ไขแค่เฉพาะ loop นั้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว body เนี่ยไม่มีปัญหาเลย body ทรงกระบอกต่างๆ แบบท่อนแขนท่อนมือท่อนนิ้วเนี่ยท่อนขาต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ เราสามารถ auto ได้เนียบมาเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครที่เรียน slice curve กับผมไปเนี่ยโซ่พงเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยเราใช้ slice curve ช่วยตัดกรุ๊ปตัดอะไรเงี้ยเราก็ได้ขอบตามพวกหัวลงหัวไหล่อย่างเงี้ยหรือ ขอบผ้าต่างๆเนี่ยเราทำเนี้ยบมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราจะไม่มา extrude extract แบบมีความหนาอยู่แล้วเราทำบางๆให้เสร็จแล้วจัดการเส้น wireframe เพราะฉะนั้นเนี่ย พอทำอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามา projection เข้าไปหรือ ดัดเนี่ยมันจะเริ่มดัดง่ายขึ้นนะครับเวลาเราวาดขอบปากมันก็เป็นขอบปากคมๆขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนที่พยายามฝึกเรื่องการ retopo หรือนักเรียนทำแอนิเมชันอยู่เนี่ย ก็ character แอนิเมชันต่างๆเนี่ยก็ควรจะมีการ retopo ให้เนี้ยบเรียบร้อยด้วยไม่นั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปตีกับ rigging rigger นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ศึกษาเรื่องนี้อยู่ก็ลองเอาคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันในคลาสครับผม